ทีมอเมริกาผู้มีพลังแห่งวิทยาศาสตร์ หรือจะสู้กับทีมที่มีพลังพระเอก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy และนี่คือรายการ The Enemy ครับ วันนี้ผมจะเอาศัตรูจากเรื่อง เบย์เบลด มาพูดคุยกันต่อนะครับ ซึ่งเป็นศัตรูที่ต่อเนื่องมาจากทีมจีนเลย นั่นก็คือจะเป็นทีมอเมริกานั่นเองครับ ซึ่งทีมอเมริกานี้นะครับก็เป็นทีมที่ต่อสู้กันใน World Tournament Block A นะครับ ตอนเด็กเคยจำว่าเป็น American Tournament นะครับ ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยจะเรียกแบบนั้นก็ได้ แต่ความเป็นจริงแล้วนะครับ หลังจากที่เอาชนะเอเชียได้เสร็จปุ๊บเนี่ย พวกทาคาโอะก็ต้องเข้ามาแข่งขันถึงระดับ World Tournament แล้วครับ ซึ่ง A Block เนี่ยเป็นฝั่งของอเมริกา แต่ B Block ก็คือจะเป็นพวกฝั่งแบบยุโรปรัสเซียอะไรพวกนี้นะครับ ก็คืออย่างที่เคยพูดให้ฟังใน part ของพวกราฟอะครับ คือเขาทิ้งสิทธิ์ไปเนาะ แล้วก็ทีมรัสเซียก็คือสามารถเอาชนะศัตรูได้อย่างขาดลอยนั่นเองครับ ซึ่งฝั่งของ A Block เนี่ยก็จะมีการแข่งที่อเมริกานะครับ เขาก็เลยจะเรียก American Tournament บ้าง เป็นชื่อเล่นของการแข่งขันในรอบนี้นะครับ ซึ่งที่จริงผมมองว่าก็แอบมีความคล้ายกับเอเชียทัวร์นาเมนต์ตรงที่พวกทาคาโอะมันเนี่ยไม่ได้มาถึงอเมริกาแล้วก็ต่อสู้กับทีมอเมริกาเลยนะครับ แต่ว่าเขามีการต่อสู้กับพวกทีมอื่นๆก่อนนะครับ ทีมบราซิลอย่างนี้ก็มีนะครับ คือต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาพอถึงรอบชิงชนะเลิศของบล็อกนี้ปุ๊บก็ได้ต่อสู้กับทีมอเมริกาครับ วันนี้ผมก็จะเล่าในแบบเดียวกับของทีมจีนเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการต่อสู้ก่อนที่จะเข้าไปสู่การแข่งขันแบบทางการ แล้วก็จะพูดถึงการต่อสู้แบบยกต่อยกว่าแต่ละยกมีอะไรให้คุยกันบ้างครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องพูดถึงเรื่องราวการมาพบเจอกับทีมอเมริกานะ การพบเจอกับทีมอเมริกานะครับ พวกทาคาโอะจะได้ต่อสู้กับทีมอเมริกาสองคนก่อนครับ นั่นก็คือเอมิลี่แล้วก็สตีฟนั่นเองครับผม ซึ่งสองคนนี้นะครับมาในฐานะที่ว่าเป็นมือหนึ่งของทีมอเมริกา โดยที่อเมริกา โดยที่ทีมอเมริกานี้เนี่ยจะเรียกว่าเป็นทีม พี พี บี ก็ได้นะครับ เพราะว่า พี พี บี คือ Project Power of Beyblade ที่เขามีการฝึกฝนพวก Blader นะครับ มีการพัฒนาอุปกรณ์อะไรต่างๆนานาเงี้ยให้มันสอดคล้องกับตัว Blader เป็นอย่างดี หรือจะเรียกว่าเป็นทีมที่มีการใช้เรื่องระบบคอมพิวเตอร์ หรือใช้พวกแบบ system ต่างๆนานาในการที่จะดึงศักยภาพของ Blader และ เบย์เบลด ออกมาให้มากที่สุด หรือเอาง่ายๆเลยก็คือเป็นทีมที่ใช้วิทยาศาสตร์ในการที่จะต่อสู้กับศัตรูนั่นเองครับ โดยที่เรื่องราวเนี่ยมันจะปูมาเลยว่ามี Blader ที่แบบว่าใช้เพลงแรปอย่างนี้ใช่ไหมใช้พวกแบบศิลปะในการที่จะต่อสู้แบบเป็นจานสีอะไรพวกนี้ก็มีเหมือนกันครับ ซึ่งรูปแบบการต่อสู้เหล่านี้มันก็จะถูกฝึกฝนกันอยู่ในทีม พี พี บี โดยสมาชิกของทีม พี พี บี นะครับเราเห็นว่ามีเอมิลี่มาคนแรกและซึ่งเขาใช้เทคนิคในการตีเทนนิสครับผม ซึ่งหัวกะทิของทีม พี พี บี ทั้งหมดนะครับจะเป็นการเล่นกีฬาครับผม แล้วก็จะมีสัตว์ในตำนานที่มีขึ้นชื่อด้วยไทรครับ อย่างเช่นตัวของเอมิลี่เนี่ยเล่นเทนนิสแล้วก็ใช้ไทรเกเตอร์ซึ่งมาจาก alligator ที่เป็นจระเข้ครับ ส่วนอีกคนนึงก็จะเป็นสตีฟครับผม สตีฟเนี่ยก็จะเล่นรักบี้แล้วก็ใช้ไทรฮอนที่เป็นควายป่าไบซันครับ และเอ็ดดี้เขาก็จะเล่นบาสเกตบอลและใช้สัตว์ในตำนานที่เป็นไทรปิโอ ซึ่งมาจากคำว่า Scorpio เนาะซึ่งก็คือแมงป่องนั่นเองครับและสุดท้ายคือกัปตันไมเคิลไมเคิลเนี่ยเล่นเบสบอลแล้วก็สัตว์ในตำนานคือไทรเกิลครับผมก็มาจาก eagle นั่นเองนะแล้วทีนี้คนที่ไม่ได้รับเลือกก็จะอยู่ในระดับแบบว่าเป็นกลุ่มท้ายแถวกลุ่มหางแถวอะไรแบบนี้โดยทีมอเมริกาเนี่ยก็จะมีคนที่ชื่อว่าผบโจดี้ซึ่งเป็นแม่ของแม็กซ์นะครับผมคอยดูแลกำกับอยู่เป็นคนคัดเลือกนู่นคัดเลือกนี่มานะครับจนได้เป็นหัวกะทิสี่คนของทีม พี พี บี ครับซึ่งในการที่ไปถึงอเมริกาแว็บแรกนะครับตอนแรกที่แม็กซ์ได้เจอแม่ก็คือแบบดีใจมากๆเลยเนาะด้วยความที่คิดถึงแม่แม่อยู่อเมริกาเขียนจดหมายคุยกันอย่างเดียวสมัยนั้นไม่มีไลน์ไงนะครับผมเออก็ได้เจอกันดีใจมากเลยแต่พอแม่ได้รู้ว่าแม็กซ์เขาเป็นสมาชิกของทีม บี บี เอ ท่าทีของแม่แม็กซ์ก็เปลี่ยนไปเลยนะครับแล้วก็มีการทดสอบการต่อสู้นิดนึงกับทีม บี บี เอ ก็แล้วกันนะก็คือว่าให้พวกเอมิลี่เนี่ยมาต่อสู้กันโดยที่ว่าทาคาโอะต่อสู้กับเจ้าแรปเปอร์นะครับแล้วก็เรต่อสู้กับคนที่เป็นศิลปินครับโดยที่สองคนนี้ชนะใสๆเลยนะและในการต่อสู้ยกที่สามก็จะเป็นแม็กซ์ปะทะกับเอมิลี่ครับการปะทะครั้งนั้นคือแม็กซ์ก็โดนเล่นซะเละเลยนะครับโจมตีทีเดียวเต่าคะนองที่ว่าแกร่งนักแกร่งหนาพลังป้องกันสูงอย่างนี้ก็ไม่รอดนะครับแล้วก็มีการเฉลยนี่แหละว่าเอมิลี่เนี่ยเป็นมือหนึ่งของทีมอเมริกาเลยทีเดียวเชียวนะซึ่งความน่ากลัวอีกอย่างหนึ่งของทีม พี พี บี หรือทีมอเมริกาที่เขามีนะครับคือเขาสามารถใช้แบบข้อมูลมาวิเคราะห์การต่อสู้อย่างนี้ได้เป็นอย่างดีนะแล้วสี่คนที่เป็นหัวกะทิของทีม พี พี บี อย่างเงี้ยเขาก็มีความสามารถในการที่จะเก็บข้อมูลโดยที่ว่าไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ครับเก็บใส่สมองก่อนนะครับจำเอาไว้แล้วก็เอาไปใส่ในคอมพิวเตอร์อีกทีนึงเพื่อให้ทีม พี พี บี หรือทีมอเมริกาเนี่ยมีฐานข้อมูลมากมายที่จะเอาไปใช้ต่อกรกับศัตรูได้นั่นเองครับหลังจากนั้นนะครับผมมันก็จะเป็นเรื่องราวที่ว่าพวกทีม บี บี เอ เนี่ยมีความสนใจพวกอุปกรณ์ลับที่อยู่ในของฐานทัพ พี พี บี นี้ก็เลยมีการบุกเข้าไปในฐานทัพการบุกครั้งนั้นก็ความแตกครับผมแล้วก็ได้เจอกับเอ็ดดี้และสตีฟครับการเจอครั้งนั้นเนี่ยเรปะทะกับสตีฟนะครับผมแล้วทีนี้สตีฟเขาก็ได้แสดงความเหนือชั้นครับผมความเหนือชั้นนี้มีสองเรื่องครับเอาเรื่องที่หนึ่งก่อนนะก็คือต่อสู้แล้วก็สามารถเอาชนะเรได้อย่างง่ายดายครับส่วนความต่างชั้นอันที่สองนะครับคือก่อนที่สตีฟกับเอ็ดดี้จะมาก็คือเป็นเรื่องราวที่ว่าพวก บี บี เอ โดนจับได้ใช่ไหมครับตอนที่โดนจับได้เนี่ยมันเป็นเพราะแม็กซ์วิ่งเข้าไปแล้วก็โดนเซ็นเซอร์จับพอโดนเซ็นเซอร์จับปุ๊บเนี่ยมันจะมีกำแพงกระจกที่เลื่อนลงมาปิดกั้นแม็กซ์กับแม่ของเขาไว้แล้วแม่ของเขาก็ไม่สนใจนะครับยังมีท่าทีเย็นชาอยู่นะแล้วพอตรงนั้นนะครับทาคาโอะเนี่ยเขาก็ใช้มังกรฟ้าในการที่จะโจมตีใส่กำแพงกระจกนั้นซึ่งไม่เกิดอะไรขึ้นเลยครับผมคือประมาณว่ากำแพงแข็งมากใช่ไหมแต่ทีนี้นะครับผมในทางกลับกันไทฮอนของสตีฟก็สามารถที่จะโจมตีใส่กำแพงกระจกนั้นเละไปในคราวเดียวได้เลยครับผมเออก็ให้เห็นว่ามีศักยภาพการทำลายล้างที่มหาศาลกว่านั่นเองครับซึ่งพอหลังจากจบตรงนี้ไปนะครับพวกทาคาโอะก็ต้องมีการไปปรับปรุงเบเบลดฝึกต่างๆนานาให้มีฝีมือที่มากยิ่งขึ้นเพื่อจะต่อกรกับทีมอเมริกาได้และเมื่อการแข่งขันมีการเริ่มขึ้นก็จะมีการแข่งขันเพื่อเปิดพิธีเพื่อเตรียมเข้าสู่การแข่งขันทัวร์นาเมนต์อย่างจริงจังอย่างนี้ แล้วก็มีการเปิดตัวกัปตันไมเคิลนั่นเองครับทีนี้ผมข้ามไปสู่การแข่งขันเลยละกันนะครับว่าสามคู่ระหว่างทีม บี บี เอ กับทีมอเมริกานี้มีใครสู้ใครและมีประเด็นอะไรยังไงบ้างครับแต่ remark ตึ๊ดๆไว้ให้นิดนึงนะครับว่าก่อนที่จะต่อสู้เนี่ยแม็กซ์เป็นคนที่เคียวจูตัดสินใจว่าออเดอร์ที่จะไปต่อสู้กันสามต่อสามเนี่ยจะไม่มีแม็กซ์อยู่นั่นเองครับเพราะว่าแม็กซ์เป็นคนที่เป็นลูกของอาจารย์โจดี้และการที่ทีมอเมริกามันเอาข้อมูลมาต่อสู้กับเราอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราเอาคนที่มีข้อมูลมากที่สุดไปต่อสู้เราแพ้แน่ๆนะการปลดแม็กซ์ถือว่าเป็นวิธีการเดียวที่จะทำให้ทีม บี บี เอ มีโอกาสชนะนั่นเองครับแต่แม็กซ์เนี่ยเขาไม่ยอมนะครับเขามีความตั้งมั่นว่าเขาจะขอต่อสู้ต่อหน้าแม่ของเขาเพื่อให้แม่ของเขาหันกลับมามองซึ่งแม็กซ์เองเนี่ยพอไม่พอใจตรงนี้ปุ๊บก็วิ่งออกไปข้างนอกนะครับแล้วก็ได้เจอแม่พร้อมกับสัญญากับแม่ไว้ว่าเขาจะต้องต่อสู้เพื่อให้แม่ยอมรับให้ได้เลยเพื่อให้แม่เนี่ยไม่ทำท่าทีเย็นชากับเขาอีกต่อไปซึ่งที่จริงแล้วผบ.โจดี้เองเขาก็มีความห่วงลูกชายเหมือนกันนะตั้งแต่เห็นการแข่งยกแรกๆอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าอยากให้ลูกเขาแพ้ไปนะเพราะว่าการที่มาเจอกับทีม พี พี บี เนี่ยโอกาสชนะมันแทบไม่มีเลยครับแต่แม็กซ์ก็ไม่เอาจะต่อสู้เพื่อพิสูจน์ตัวเองให้มาม่าเห็นให้ได้เลยแล้วการพูดคุยครั้งนี้จบลงผบ.โจดี้ก็บอกว่าอ่ะก็ทำตามใจชอบกันแล้วกันนะซึ่งใครนะครับเขาก็บอกกับเคียวจูว่าให้แม็กซ์ไปแข่งก็แล้วกันนะถ้าแม็กซ์อยากแข่งนักก็ให้แม็กซ์ไปแข่งเลยซึ่งใครเองก็เหมือนกับยอมดีๆนะครับทั้งๆที่ตามข้อมูลแล้วเนี่ยใครถือว่าเป็นคนที่จะเป็นไพ่ตายได้มากที่สุดนะเพราะว่าทีม พี พี บี ไม่สามารถเก็บข้อมูลของใครได้มากเพียงพอครับเออเรียกว่าเป็นคนที่ต่อสู้แล้วทีม พี พี บี จะจับทางยากที่สุดนั่นเองเนาะอ่าแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมเมื่อออเดอร์มาแล้วว่าเป็นทาคาโอะเรแล้วก็แม็กซ์ก็ต้องต่อสู้กันตามนี้ครับซึ่งเริ่มที่คู่แรกก็แล้วกันนะครับคู่แรกเป็นทาคาโอะปะทะกับสตีฟครับผมซึ่ง stadium ที่ทาคาโอะต่อสู้กับสตีฟตอนนั้นนะครับมันจะเป็น stadium ที่เต็มไปด้วยเมืองครับผมอ่าซึ่งการมีเมืองแบบนี้ถ้านับตามพื้นฐานแล้วตัวของไทรฮอนที่วิ่งเหมือนควายป่าไบซันมันก็จะมีการเคลื่อนที่ที่ช้าลงได้หรือเคลื่อนที่ไม่ค่อยถนัดอะไรนั่นเองนะทำให้ทาคาโอะเนี่ยสามารถเอาชนะยกแรกไปได้โดยที่คิดว่าเป็นฝีมือของตัวเองแต่ความเป็นจริงแล้วครับทีม พี พี บี เนี่ยเขาต้องการที่จะเก็บข้อมูลของมังกรฟ้าตัวใหม่เขาก็เลยยอมในยกแรกไปก่อนนั่นเองครับพอมาเป็นยกที่สองปุ๊บเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าตัวของสตีฟเขาก็เอาจริงขึ้นมาครับผมโดยที่การเล่นเนี่ยมันเหมือนเทคนิคการเล่นรักบี้นั่นแหละครับคือมีการซิกแซกไปซิกแซกมาซิกแซกไปซิกแซกมาแล้วก็สามารถจัดการมังกรฟ้าในยกที่สองไปได้นั่นเองเนาะและในยกที่สามครับผมก็เป็นยก peak นะครับว่าเมื่อรอบสองเองแพ้ไปแล้วอย่างนี้และข้อมูลของนายถูกเรา input เข้าไปจนหมดแล้วมันก็คงไม่มีทางที่แกจะพลิกมาชนะพวกเราได้หรอกนะอ่าและในยกสามนะครับก็ต้องบอกว่าทาคาโอะชนะได้เพราะเรแล้วก็ไคนะคือตอนแรกที่สู้กันเนี่ยไทฮอนมันก็ไล่บี้มังกรฟ้าไปใช่ไหมแต่เรครับเขามีการบอกว่าให้ทาคาโอะซ่อนตัวเพื่อซุ่มจังหวะโจมตีแล้วตรงนี้นะครับมันดันไปสะกิดต่อมของสตีฟเข้าให้คือสตีฟเนี่ยเขาเป็นคนที่ใจร้อนนะครับค่าอะดรีนาลีนของที่ทีม พี พี บี วัดได้ก็คือถ้าเกิดว่าทาคาโอะยั่วโมโหสตีฟต่อไปแบบนี้สตีฟก็จะเผยไตออกมาแล้วก็การเคลื่อนที่ทุกอย่างพังหมดเลยครับตรงนี้พอจะแก้ไขได้คือการส่งข้อมูลรูปแบบการต่อสู้ใหม่ไปให้ทำให้สตีฟเนี่ยใช้แผนใหม่นะครับนั่นก็คือทำลายเมืองให้หมดเลยให้พื้นที่ทุกอย่างมันราบเป็นหน้ากองครับผมและมังกรฟ้าก็จะไม่มีที่ซ่อนนั่นเองครับพอพื้นที่มันราบเรียบเสร็จปุ๊บเนี่ยไทรฮอนก็สามารถใช้ท่าไม้ตาย Death Rush ได้แล้วครับซึ่งใช้ท่าไม้ตายนี้จะโจมตีใส่มังกรฟ้าแล้วใครก็บอกกับทาคาโอะว่า อย่าไปขัดขืนการโจมตีนี้ปล่อยตัวไปตามกระแสซะซึ่งการปล่อยตัวตามกระแสนี้ของทาคาโอะนะครับก็ทำให้มังกรฟ้าสามารถดูดติดกับไทรฮอนได้นะครับแล้วสตีฟที่เห็นว่าไทรฮอนถูกจับไว้เนี่ยมันก็โมโหครับผมแล้วทีนี้คราวนี้ไม่สามารถควบคุมสติได้แล้วครับผบ.โจดี้บอกว่าเดี๋ยวจะส่งข้อมูลใหม่ไปให้สตีฟใจเย็นก่อนสตีฟบอกว่าหนวกหูเว้ยแล้วก็ปาหมวก helmet ของรักบี้เนาะปาทิ้งโป้งไปเลยครับผมคือสติแตกแล้วไม่ฟังคำสั่งหัวหน้าแล้วอะไรประมาณนั้นครับแล้วทีนี้ทาคาโอะก็ใช้ Phantom Hurricane โจมตีปิดฉากไทฮอนไปนั่นเองครับก็สามารถชนะมาได้ในยกแรกนะซึ่งในการแข่งขันรอบแรกก็ชนะมาได้ด้วยประการฉะนี้ครับและความพีคก็จะต่อมาเลยที่การต่อสู้รอบที่สองที่เป็นเรปะทะกับเอ็ดดี้ครับเอ็ดดี้เขาก็ใช้ลูกบาสแล้วก็จะมีเบเบดกับสันในตำนานเป็นไทรปิโอครับซึ่งต้องบอกว่า stadium การแข่งของเรกับเอ็ดดี้เนี่ยน่าสนใจนะครับคือเหมือนกับมันโกง stadium เปล่าไม่รู้นะคือ stadium รอบนั้นนะครับจะเป็น stadium ที่ออกแบบโดยองค์การนาซาครับผมแล้วทีนี้มันจะมีแรงดึงดูดประมาณหนึ่งในหกเท่าหมายความว่าเบเบดอาจจะเคลื่อนที่ไม่เสถียรเลยนั่นเองครับซึ่งตัวไทรปิโอที่เป็นเบเบดของเอ็ดดี้นะครับผมมันสามารถเป็นกังหันที่จะทำให้ตัวของเบเบดเนี่ยวิ่งอยู่กับพื้นได้เหมือนกับไม่ต่างกับ stadium ทั่วไปเลยครับทำให้เรเสียเปรียบในทันทีเนาะและยกแรกเนี่ยก็โดนเอ็ดดี้โจมตีเข้าไปอย่างต่อเนื่องแล้วก็พ่ายแพ้ไปในที่สุดครับแล้วพอมาเป็นยกสองนะครับเรก็ตั้งใจที่จะเอาจริงแล้วนะครับแต่ว่าการเอาจริงของเรก็ไม่เป็นผลครับผมคือเอ็ดดี้ใช้ท่าไม้ตายเลยครับสั่งให้ไทรปิโอที่เป็นสัตว์ในตำนานแมงป่องออกมาโจมตีใส่พยัคฆ์ขาวครับผมซึ่งรูปแบบการโจมตีนี้ก็น่าสนใจนะครับคือตัวของไทรปิโอเนี่ยมันจะกระโดดพุ่งขึ้นแล้วก็ลงมาเสียบที่ตัว bit chip ของพยัคฆ์ขาวครับอารมณ์ประมาณเหมือนแมงป่องเนี่ยเข้าต่อยเสือเลยนั่นเองครับติดก็ว่ามันเป็นแมงป่องยักษ์ไงนะครับทำให้พยัคฆ์ขาวได้รับความเสียหายจนหยุดหมุนไปทันทีเลยครับเรียกว่าเรเนี่ยแพ้สองยกติดเลยนะครับไม่ชนะสักยกหนึ่งเลยนะแล้วพอมาเป็นการแข่งขันรอบที่สามปุ๊บก็เป็นการย้ำให้กำลังใจจากเคียวจูอีกทีนึงนะครับว่าถ้าหากว่าเราให้แม็กไปต่อสู้เนี่ยนะโอกาสชนะของเราก็เท่ากับศูนย์นะครับคือเคียวจูเนี่ยเขาก็วิเคราะห์ในสไตล์ของเขานั่นแหละครับซึ่งผลมันออกมาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยแม็กซ์เองก็มีความรู้สึกเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะมันหวั่นๆนะเนี่ยหรือจะให้ใครไปต่อสู้ดีวะแต่พอพูดไปพูดมาปุ๊บเนี่ยปู่ของทาคาโอะที่รู้เรื่องราวทั้งหมดก็มีการออกมาเตือนสติเด็กๆนะครับว่าตอนแรกคุยกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าจะให้แม็กซ์ไปต่อสู้สิ่งที่ตัดสินใจแล้วอย่างนี้มาลังเลภายหลังมันจะดีหรือใครเองก็เตือนสติแม็กซ์เหมือนกันนะครับว่านายจำไม่ได้เหรอแม็กซ์ว่านายบอกแม่นายไว้ว่ายังไงนายบอกว่าจะพิสูจน์ฝีมือให้แม่นายเห็นไม่ใช่หรือแม็กซ์เองก็เลยตัดสินใจไปต่อสู้นะครับซึ่งการต่อสู้ครั้งนั้นก็ได้ต่อสู้กับไมเคิลซึ่งไมเคิลก็ใช้เบสบอลนะครับในการที่จะต่อสู้นั่นเองโดยการต่อสู้ครั้งนั้นยกแรกคือแบบโดนการโจมตีเป้งเดียวครับผมเต่าคะนองก็ร่วงเหมือนกันครับโดยแม็กซ์เองเนี่ยก็ยอมรับเหมือนกันนะครับว่าการต่อสู้ครั้งนี้คือไมเคิล perfect เกินไปแล้วอ่ะเออการโจมตีอะไรมันจะขนาดนั้นซึ่งพอแม็กซ์แพ้ในยกที่หนึ่งไปเสร็จแล้วนะครับทาคาโอะก็มาพูดจากับแม็กที่ดูแล้วจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคือจะพูดประมาณว่าถ้านายอยากแพ้นายก็ตามใจสิบอกว่าจะพิสูจน์ฝีมือให้แม่นายเห็นแต่กลับแสดงฝีมืออะไรแบบนี้ออกมาอย่างนั้นเหรอซึ่งพอไมเคิลได้ยินแบบนี้นะครับก็บอกว่าโอ้ เป็นกัปตันทีมที่ไม่ได้เรื่องเลยนะมาพูดจาแบบนี้กับลูกทีมได้ยังไงวะนะครับพอไมเคิลพูดอย่างนี้เสร็จปุ๊บแม็กซ์ก็ดันหันมาบอกไมเคิลว่าอย่ามาพูดจาดูถูกเพื่อนฉันนั่นน่ะมันคือกำลังใจเว้ยไม่ใช่คำด่านะครับผมเออก็พอคิดอย่างนี้เสร็จแล้วแม็กซ์ก็ต่อสู้กับไมเคิลในยกที่สองซึ่งในการต่อสู้ครั้งนั้นนะครับผมไมเคิลก็จัดเข้าไปเลย Cannonball อีกรอบนึงปาเข้าไปต่อสู้กับเต่าคะนองซึ่งรอบนี้นะครับเต่าคะนองสามารถยันอยู่ครับผมแล้วก็สามารถเอาชนะไทรเกิลในยกที่สองนี้ไปได้นั่นเองครับซึ่งเท่าที่เอมิลี่มีการคำนวณนะครับว่าแม็กซ์สามารถดึงศักยภาพออกมาได้ขนาดนี้ความแข็งแกร่งของเต่าคะนองในยกสองนะครับถือว่ามากกว่าไทรเกิลประมาณห้าเท่าได้เลยทีเดียวเชียวครับซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บแน่นอนว่าผบ.โจดี้เขาก็ห่วงมากว่าไมเคิลอาจจะไม่ชนะนะแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใช้ไพ่ตายแล้วล่ะไพ่ตายที่ว่าก็คือให้ไมเคิลใช้มือขวาครับผมอ่าที่ผ่านมาเนี่ยคือไมเคิลใช้มือซ้ายในการปาบอลครับซึ่งการใช้มือซ้ายในการปาบอลที่ผ่านมานะครับในการแข่งขันก่อนมาถึงรอบนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับที่จะทำให้ไทรเกิลเนี่ยสามารถทำให้เบเบดของศัตรูกลายเป็นผงได้ครับเออคือแบบแรงขนาดนั้นจริงๆนะแต่ว่าขนาดแข็งแกร่งขนาดนั้นแล้วยังเป็นพลังที่ซุกซ่อนไว้อยู่หรือนี่นะครับก็แสดงว่า Cannonball ที่เป็นมือขวานั้นจะต้องมีความรุนแรงมากกว่าเดิมแน่นอนนะแล้วไมเคิลที่ได้รับคำสั่งจากผบ.โจดี้มาก็ตัดสินใจใช้มือขวาตามที่ตัวเองต้องการนะครับคืออารมณ์ประมาณว่าอยากใช้มานานแล้วเหมือนกันนะเนี่ยเออแต่เก็บไว้มันก็คาใจนิดนึงแต่ไม่เป็นไรคราวนี้ได้ใช้แล้วนะครับและในการต่อสู้ยกที่สามนี้นะก็เป็น Cannonball Maximum R ปะทะกับเต่าคะนองเวอร์ชันอัปเกรดของ Max ไปนั่นเองครับซึ่งในการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยก็จะได้เห็นว่าเต่าคะนองเนี่ยพอต้านได้นะครับแต่พลังของ Cannonball ของไมเคิลในมือขวานี้นะครับมันรุนแรงเหมือนกันนะโดยที่โอกาสชนะของ Max ก็ค่อยๆถอยร่นไปนั่นเองครับพอเริ่มเสียเปรียบมากขึ้นมากขึ้นปุ๊บเนี่ย Max ก็ใช้คำว่านึกถึงเพื่อนพ้องครับผมนึกถึงเพื่อนพ้องเนี่ยเทียบกับพลังวิทยาศาสตร์ที่ตัวของไมเคิลมีแล้วมันก็ไม่สามารถทำอะไรได้ครับผมทำให้แม็กซ์เนี่ยพลิกมาเป็นฝ่ายได้เปรียบแล้วก็สามารถเอาชนะได้ในท้ายที่สุดครับพอสามารถเอาชนะได้เสร็จปุ๊บเนี่ยผบ.โจดี้ก็มายินดีกับลูกชายนะว่าเออก็ดีใจด้วยนะที่ชนะพลังตอนท้ายนะมันเป็นยังไงเหรอแม็กซ์แม็กซ์ก็บอกว่าอ๋อไม่ละครับมาม่าตอนนั้นรู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกชั่ววูบที่ดึงพลังออกมาได้ยังไงก็ไม่รู้อะครับแม่ก็เลยบอกว่าอืมหรือจะบอกว่าฟลุกนะอะไรเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นชัยชนะของทีมพระเอกไปที่ไม่ว่าจะเป็นอนิเมะเรื่องไหนๆผมว่าประเด็นเนี้ยมันก็พูดได้หมดนะครับว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะมีพลังของเทคโนโลยีจะมีพลังของวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยถ้าเจอพลังพระเอกพลังมิตรภาพเข้าไปก็พ่ายแพ้ได้ง่ายๆเหมือนกันนะก็ถือว่าจบกันไปนะครับผมกับเรื่องราวของการต่อสู้ของทีมอเมริกาปะทะกับทีม บี บี เอ นั่นเองครับผมท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมชอบสมาชิกคนไหนของทีมอเมริกาหรือชอบการต่อสู้ของคู่ไหนที่เกิดขึ้นแม็กซ์ปะทะไมเคิลเรย์ปะทะเอ็ดดี้หรือเป็นสตีฟปะทะทาคาโออย่างนี้อะไรเงี้ยก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ